เรื่องหนึ่งนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างครับเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยครับจัดโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีให้บริการทันตกรรมแก่เด็กและเยาวชนครับ ที่โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีโดยมีนางกุสุมานพงษ์สิทธิถาวรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่หม่อมราชวงศ์จิยากรอาภากรเสลเวช กรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยนำสมาชิกเหล่ากาชาดและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมครับ
สำหรับโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีในจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย มูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่มูลนิธิทันตแพทย์เอกชนประเทศไทย เพื่อดำเนินงานตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกา เพื่ออำนวยการสภา การ ขออภัยค่ะ ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ที่ทรงห่วงใยด้านสุขภาพอนามัยของเด็กนักเรียนที่อยู่ห่างไกล ในการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ให้บริการเด็กที่มีปัญหาสุขภาพช่องปาก เพื่อช่วยเหลือด้านสุขภาพทันตกรรมให้แก่เด็กๆและเยาวชน
ภายในงานมีการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่การตรวจคัดกรองสุขภาพการให้ความรู้ในการเสริมสร้างสุขภาพช่องปากและมอบรางวัลการประกวดวาดภาพระบายสีและการเรียงความในหัวข้อสูตรฟันดีสุขภาพฟันดีโดยจัดกิจกรรม 4 วันนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านสันกำแพงวันที่ 11 มกราคมจะไปจัดที่โรงเรียนเทศบาลตำบลหางดงประชาคมสร้างสรรค์และวันที่ 12 มกราคมจัดขึ้นที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 60 อำเภอแม่ริมครับโดยมีเป้าหมายเป็นนักเรียนจำนวน 500 คนนั่นเองครับ
ถือได้ว่า